การเป็นคนมีเสน่ห์ไม่ใช่เรื่องของหน้าตาหรือคำพูดที่หรูหรา แต่มันคือพลังบางอย่างที่แผ่ออกไปโดยไม่ต้องพยายาม มันคือการทำให้คนอื่นรู้สึกว่าตัวเขามีคุณค่าเมื่ออยู่กับคุณ ซึ่งเป็นสิ่งที่มนุษย์ทุกคนต่างโหยหาโดยไม่รู้ตัว เสน่ห์ที่แท้จริงคือความสามารถในการฟังโดยไม่ตัดสิน พูดโดยไม่โอ้อวด และทำให้คนรู้สึกปลอดภัย แม้เขาจะเปิดเผยด้านที่เปราะบางที่สุดให้คุณได้เห็น เสน่ห์ไม่ใช่สิ่งที่คุณแสดงออก แต่มันคือสิ่งที่คนอื่นรู้สึกเมื่ออยู่ใกล้คุณ บางคนพยายามอย่างหนักเพื่อให้คนสนใจ แต่กลับถูกเมินเฉย ขณะที่บางคนไม่พูดอะไรเลย กลับเป็นศูนย์กลางของทุกวงสนทนา เหตุผลนั้นง่ายมาก เพราะคนหลังมีเสน่ห์จากภายใน ไม่ใช่การแสดงจากภายนอก คนที่มีเสน่ห์ไม่จำเป็นต้องฉลาดที่สุดหรือประสบความสำเร็จที่สุด แต่เขาจะเป็นคนที่เมื่อคุณพูดด้วยแล้ว คุณรู้สึกว่าคุณเป็นคนสำคัญ คุณไม่ได้ถูกฟังเพื่อจะถูกตอบกลับ แต่คุณถูกฟังเพราะเขาสนใจจริงๆ ว่าคุณรู้สึกอย่างไร บางทีเสน่ห์อาจไม่ได้อยู่ที่การพูดคำคมหรือแต่งตัวเนียบ แต่มันอยู่ที่การมองตาเวลาคุณพูด และไม่ละสายตาราวกับคุณเป็นสิ่งเดียวที่เขาโฟกัส ความรู้สึกแบบนั้นมันไม่ได้เกิดจากเทคนิค แต่มันคือความจริงใจที่ส่งผ่านออกมาโดยไม่ต้องบอก หลายคนเข้าใจผิด คิดว่าเสน่ห์คือการทำให้คนอื่นชอบตัวเอง แต่ความจริงคือการทำให้คนอื่นรู้สึกชอบตัวเองมากขึ้นเมื่ออยู่กับคุณ คนที่ทำแบบนั้นได้จะเป็นที่รักโดยไม่ต้องขอร้องให้ใครรักเลยด้วยซ้ำ ลองสังเกตดู คนที่ทำให้คุณรู้สึกดีเสมอเมื่อเจอ ไม่ได้พูดเรื่องตัวเองเลยด้วยซ้ำ เขามักจะถามถึงชีวิตคุณ สนใจว่าคุณรู้สึกอย่างไร พูดเรื่องที่คุณอิน ไม่ใช่เรื่องที่เขาอยากอวด และตรงนั้นแหละคือหัวใจของเสน่ห์ที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้ เสน่ห์แท้จริงไม่ใช่สิ่งที่คุณสร้างขึ้นภายนอก แต่มันคือพลังงานที่คุณปล่อยออกมา เมื่อคุณหยุดคิดถึงตัวเอง แล้วเริ่มหันไปใส่ใจคนรอบข้างอย่างแท้จริง คุณไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนตัวเองให้ดูดีขึ้นเพื่อให้มีเสน่ห์ คุณแค่ต้องเรียนรู้ที่จะมองคนอื่นให้เห็นค่าของเขา ให้เขารู้ว่าเขาไม่ไร้ตัวตนเมื่ออยู่กับคุณ และนั่นคือจุดที่เสน่ห์ของคุณจะเริ่มเปล่งประกายอย่างเป็นธรรมชาติที่สุด คนที่มีเสน่ห์อย่างลึกซึ้ง ไม่จำเป็นต้องพูดมาก เพราะเพียงแค่น้ำเสียงหรือแววตา ก็ทำให้คนตรงหน้า อยากเล่าเรื่องของตัวเองออกมาโดยไม่รู้ตัว มันไม่ใช่เพราะเขาเก่งเรื่องการถาม แต่เพราะเขาทำให้คุณรู้สึกว่า คุณมีคุณค่าเกินกว่าจะถูกมองข้าม สิ่งที่น่าประหลาดคือ เสน่ห์ที่แท้จริงมักไม่ได้อยู่ในความสมบูรณ์แบบ แต่มันอยู่ในความจริงใจที่ไม่ต้องตกแต่ง คนบางคนพูดติดขัด ยิ้มเขิน หรือมีจุดบกพร่อง แต่กลับดึงดูดคนมากกว่าผู้ที่ดูสมบูรณ์แบบไปเสียทุกด้าน เพราะเขาไม่ได้พยายามเป็นคนอื่น เขาเป็นตัวเองอย่างสงบและมั่นคง เสน่ห์ไม่ใช่การเป็นคนที่ทุกคนต้องการ แต่คือการทำให้ใครบางคนรู้สึกว่าเขาได้รับความใส่ใจเฉพาะเจาะจง คนที่มีเสน่ห์ไม่ใช่คนที่ทุกคนจำได้ว่าเขาพูดอะไร แต่เป็นคนที่ทำให้เราจำได้ว่า เรารู้สึกอย่างไรเมื่ออยู่กับเขา บางครั้งเสน่ห์ไม่ใช่สิ่งที่คุณมี แต่คือสิ่งที่คุณให้ คุณให้ความสงบ ให้รอยยิ้ม ให้คำฟัง ให้ความอบอุ่น ให้พื้นที่ ให้พื้นที่ ให้คนอื่นรู้สึกว่า ตัวเขามีความหมายในโลกที่ทุกคนมักจะเร่งรีบและเมินเฉย คนที่มีเสน่ห์จะไม่พยายามชิงพื้นที่ในบทสนทนา แต่จะค่อยๆทำให้คนตรงหน้า คลายเกราะ และกล้าแสดงตัวตนที่แท้จริงออกมา ความรู้สึกสบายใจเมื่ออยู่ใกล้แบบนี้ ไม่ได้หาซื้อจากร้านไหนได้เลย มันคือพลังบางอย่างที่สะท้อนจากภายในออกมาเงียบๆ หลายครั้งเสน่ห์ไม่ได้มาจากสิ่งที่คุณพูด แต่คือช่วงเวลาที่คุณเงียบอย่างตั้งใจ มองตาและฟังโดยไม่รีบแทรก ไม่ตัดจบ ไม่รีบสรุป เพราะเสน่ห์ที่แท้จริงคือการอยู่กับใครบางคนในแบบที่เขารู้สึกว่าเขาถูกเห็นจริงๆ ไม่ใช่แค่ได้ยินผ่านหู เมื่อใครบางคนเริ่มเปิดใจ เขาจะไม่จำว่าคุณเก่งแค่ไหน หรือพูดอะไรบ้าง เขาจะจำว่าคุณทำให้เขารู้สึกว่าเขาไม่ไร้ค่า และความรู้สึกนี้แหละที่จะฝังลึกในใจไปอีกนาน การมีเสน่ห์จึงไม่ใช่การเรียกร้องความสนใจ แต่มันคือการมอบความสนใจอย่างตั้งใจ โดยไม่หวังอะไรกลับมา และเมื่อคุณเริ่มเข้าใจแบบนี้ คุณจะพบว่าเสน่ห์ไม่ได้ที่การเป็นคนโดดเด่น แต่มันคือการเป็นคนที่ทำให้คนอื่นรู้สึกโดดเด่นเมื่อเขาอยู่กับคุณ มีคนจำนวนมากที่คิดว่าเสน่ห์คือภาพลักษณ์หรือท่าทางที่น่าประทับใจ แต่ความจริงมันลึกกว่านั้น มันคือความสามารถในการทำให้คนรู้สึกว่าเขาสำคัญ โดยที่เขาไม่จำเป็นต้องพิสูจน์อะไรเลย เพราะเพียงแค่เขาเป็นเขาก็เพียงพอสำหรับคุณแล้ว เสน่ห์ไม่ได้อยู่ที่เสียงหัวเราะดังๆ หรือคำพูดที่มีเสน่ห์เท่านั้น แต่มันอยู่ที่การรู้ว่าควรเงียบเมื่อถึงเวลาที่คนตรงหน้าต้องการพื้นที่ มันอยู่ที่การสังเกตว่าใครกำลังรู้สึกโดดเดี่ยว และเดินเข้าไปโดยไม่ต้องเอ่ยคำปลอบโยนใด เพราะการอยู่ตรงนั้นก็เพียงพอสำหรับเขา คนที่มีเสน่ห์มักเป็นคนที่กล้าจะอยู่เงียบๆกับความรู้สึกของคนอื่น ไม่รีบแก้ ไม่รีบบอกทางออก แต่ปล่อยให้คนตรงหน้าได้รู้ว่าตัวเขาไม่ต้องเผชิญทุกอย่างลำพัง คุณไม่ต้องพูดให้มาก บางครั้งการอยู่โดยไม่หนีหายก็เป็นของขวัญล้ำค่าเกินกว่าคำพูดไหนจะเทียบได้ คุณอาจเจอคนที่ทำให้คุณเหมือนคุณถูกมองผ่าน แม้คุณจะพูดทั้งหัวใจออกไป แต่นั่นไม่ใช่เพราะคุณไม่มีคุณค่า แต่เพราะเขาไม่เคยมีพื้นที่พอในใจให้ใครเลยต่างหาก คนมีเสน่ห์จะทำตรงกันข้าม เขาจะเปิดพื้นที่ให้คุณอย่างเต็มใจ แม้คุณจะพูดช้า สะดุด หรือเล่าซ้ำ เขาก็ยังตั้งใจฟังเหมือนครั้งแรกเสมอ เพราะเสน่ห์คือการสร้างความรู้สึกมั่นคงทางใจให้คนอื่น โดยที่ไม่ต้องอธิบายว่าคุณหวังดี คุณแค่ทำให้เขารู้สึกปลอดภัย และเขาจะจำคุณได้ในแบบที่คนอื่นไม่เคยทำได้เลย คุณจะรู้ว่าคุณเจอคนที่มีเสน่ห์จริงๆ เมื่อคุณไม่รู้สึกเหนื่อยเวลาอยู่กับเขา ไม่ต้องพยายามเป็นเวอร์ชั่นที่ดีกว่า ไม่ต้องฝืนยิ้ม ไม่ต้องปิดบังความกลัว เพราะเขาทำให้คุณรู้สึกว่า คุณสามารถเป็นตัวเองได้เต็มที่ โดยไม่ต้องกลัวการถูกตัดสิน ในโลกที่เต็มไปด้วยเสียงดัง การมีใครสักคนที่ฟังเงียบๆด้วยหัวใจ กลายเป็นสิ่งที่หายากเกินกว่าจะประเมินค่า และคนที่สามารถทำแบบนั้นได้เสมอ เขาคือคนที่มีเสน่ห์ที่สุดในแบบที่ไม่มีคำพูดใดอธิบายได้หมด
เสน่ห์จึงไม่ใช่สิ่งที่คุณโชว์ แต่มันคือสิ่งที่คุณกระทบใจคนอื่นอย่างแผ่วเบา โดยที่เขาเองก็อธิบายไม่ถูกว่าทำไมถึงรู้สึกดีกับคุณ ความรู้สึกนั้นไม่ใช่ความตื่นเต้น แต่คือความอุ่นใจลึกๆ เหมือนกลับบ้านหลังจากเหนื่อยมาทั้งวัน โดยไม่ต้องพูดอะไรเลย ก็ยังรู้สึกเข้าใจกันได้ คนที่มีเสน่ห์เข้าใจว่าสายตาสื่อความรู้สึกได้ดีกว่าคำพูด เขารู้จักจังหวะของความเงียบ รู้ว่าเมื่อไหร่ควรปล่อยให้คำพูดของคนตรงหน้าไหลไปอย่างอิสระ โดยไม่ต้องเร่งเร้า ไม่ต้องรีบสรุปหรือสั่งสอน คนที่มีเสน่ห์คือคนที่มอบความเป็นมนุษย์กลับไปให้คนอื่น ในโลกที่เราต่างถูกลดเหลือแค่บทบาทหน้าที่ หลายครั้งคุณอาจรู้สึกไม่มั่นใจในตัวเอง แต่พออยู่กับคนบางคน คุณกลับรู้สึกว่าคุณดีพอโดยไม่ต้องปรุงแต่งเลยสักนิด เสน่ห์ของเขาไม่ใช่การบอกคุณว่าคุณมีค่า แต่คือการทำให้คุณรู้สึกได้ถึงคุณค่านั้นเองแบบเงียบๆ สิ่งที่น่าสนใจคือ คนที่มีเสน่ห์แทบไม่พูดถึงตัวเอง แต่กลับทำให้คุณอยากเล่าเรื่องของคุณให้เขาฟังไปเรื่อยๆ โดยไม่รู้ตัว และคุณจะรู้สึกปลอดภัย ไม่ใช่เพราะเขาให้คำปรึกษาเก่ง แต่เพราะเขาไม่ทำให้คุณรู้สึกโง่หรือผิดเลยแม้แต่น้อย เขาไม่ทำให้คุณต้องปกป้องตัวเองแม้แต่คำเดียว คนมีเสน่ห์ไม่ได้ทำให้คุณว้าวในนาทีแรก แต่เขาจะอยู่ในใจคุณนานหลังจากที่เขาเดินจากไป เพราะเขาทิ้งร่องรอยบางอย่างไว้ ร่องรอยของความจริงใจ ความสงบ และความเข้าใจที่ไม่ปรุงแต่ง และเมื่อคุณเจอใครแบบนั้น คุณจะไม่ลืมเขาเลย และเมื่อคุณเริ่มให้ความรู้สึกแบบนี้กับคนรอบข้าง คุณเองก็จะเริ่มกลายเป็นคนที่มีเสน่ห์ขึ้นมาโดยไม่รู้ตัว เพราะคนเราจดจำความรู้สึกได้ดีกว่าข้อเท็จจริง และไม่มีอะไรจะทนพลังไปกว่า การทำให้ใครบางคนรู้สึกว่าตัวเขานั้นมีความหมายในสายตาคุณ เสน่ห์ของคนคนหนึ่งอาจไม่ใช่สิ่งที่สัมผัสได้ทันที แต่เมื่อเวลาผ่านไป มันจะค่อยๆซึมเข้าไปในความรู้สึก เหมือนเสียงดนตรีเบาๆ ที่ฟังครั้งแรกอาจไม่สะดุดหู แต่พอฟังซ้ำกลับพบว่ามันอยู่ในหัวใจโดยไม่รู้ตัว ความเรียบง่ายและความนิ่งของเขากลับกลายเป็นแรงดึงดูดที่ลึกกว่าคำพูดหรือท่าทางใด หลายคนเข้าใจผิดว่าการเป็นคนที่น่าสนใจ ต้องมีเรื่องเล่ามากมาย ต้องมีประสบการณ์ที่แปลกใหม่ ต้องรู้จักคนสำคัญ ต้องมีชื่อเสียงหรือประสบความสำเร็จ แต่คนที่มีเสน่ห์จริงๆ มักจะนั่งอยู่เงียบๆในมุมเล็กๆของห้อง พูดช้าๆ แต่เมื่อเขาพูด ทุกคนจะหยุดฟังอย่างตั้งใจ เพราะคำพูดของเขาไม่ได้ออกมาจากปาก แต่มันมาจากความเข้าใจลึกในใจ คุณไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนตัวเองเพื่อให้ดูน่าจดจำ เพราะเสน่ห์ไม่ได้อยู่ที่ความพยายามให้คนอื่นรัก แต่มันอยู่ที่การรักในความเป็นมนุษย์ของคนอื่นอย่างไม่มีเงื่อนไข เสน่ห์คือความอ่อนโยนที่ไม่ต้องแสดง แต่สัมผัสได้จากน้ำเสียง แววตา และวิธีที่คุณปฏิบัติต่อคนที่ไม่มีอะไรให้คุณเลย สิ่งที่ยากที่สุดไม่ใช่การทำให้คนชอบคุณ แต่คือการทำให้คนรู้สึกดีกับตัวเองเวลาที่อยู่กับคุณ และถ้าคุณทำแบบนั้นได้แม้แค่ครั้งเดียว มันจะเป็นความรู้สึกที่เขาไม่มีวันลืมไปตลอดชีวิต คนบางคนไม่ได้พูดคำหวาน ไม่ได้ใช้คำพูดที่หวือหวา แต่เขาจะถามคำถามง่ายๆว่า
วันนี้คุณโอเคไหม ด้วยน้ำเสียงที่คุณรู้ได้ทันทีว่าเขาหมายความตามนั้นจริงๆ ไม่ใช่แค่คำถามมารยาท มันคือคำถามที่เต็มไปด้วยความห่วงใย และนั่นคือเสน่ห์ที่แท้จริงที่ไม่มีใครสอนกันได้ เพราะคนที่มีเสน่ห์นั้นไม่ได้สร้างตัวตนให้สูงกว่าใคร แต่เขาใช้เสน่ห์ของเขาในการยกคนอื่นให้รู้สึกสูงขึ้นกับตัวเอง
เสน่ห์ไม่เคยเกี่ยวข้องกับความเพียบพร้อม แต่เกี่ยวข้องกับความเป็นมนุษย์ที่สัมผัสได้ คนบางคนมีรอยแผล มีอดีตที่เจ็บปวด มีช่วงเวลาที่เคยล้มเหลว แต่เขาใช้สิ่งเหล่านั้นเป็นสะพานเพื่อเข้าใจความรู้สึกของคนอื่นได้ลึกขึ้น เขาไม่อวดว่าเขาแข็งแกร่ง แต่เขากลับทำให้คนรอบข้างรู้สึกเข้มแข็งโดยไม่รู้ตัว คนที่มีเสน่ห์มักไม่เคยแข่งขันเพื่อให้คนอื่นมองเขาว่าสำคัญ แต่เขาจะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณคือคนสำคัญในสายตาเขา การมอบความรู้สึกแบบนั้นให้ใครได้โดยไม่เรียกร้องกลับมา คือคุณสมบัติที่หาได้ยากเหลือเกิน ในยุคที่ทุกคนต่างแย่งกันส่งเสียง เสน่ห์ที่แท้จริงจะไม่ตะโกนบอกว่าตัวเองมี แต่มันจะเผยออกมาในวิธีที่คุณรับฟังคนอื่น ในวิธีที่คุณอดทนกับความไม่สมบูรณ์ของเขา ในวิธีที่คุณยิ้มแม้เขาจะทำพลาด และในวิธีที่คุณไม่หนี แม้เขาจะแสดงด้านที่น่าอายที่สุดออกมา คนที่มีเสน่ห์ไม่ใช่คนที่ทุกคนหลงไหลในทันที แต่คือคนที่เมื่อหันกลับไปคิดถึง เขายังคงอยู่ในความทรงจำ เหมือนลมหายใจที่ไม่เคยจางไป ความรู้สึกอบอุ่นที่เขาทิ้งไว้ไม่ได้มาจากคำพูด แต่เกิดจากการกระทำที่เงียบและอ่อนโยนที่สุด ความจริงคือ คนส่วนใหญ่มักลืมสิ่งที่เราพูดไปในไม่กี่วัน แต่เขาจะไม่มีวันลืมความรู้สึกที่คุณทำให้เขารู้สึกในวันที่เขาเปราะบาง และถ้าคุณสามารถเป็นคนที่มอบความรู้สึกนั้นให้ใครสักคนได้ นั่นแหละคือเสน่ห์ที่แท้จริง ไม่ต้องประกาศ ไม่ต้องชูธง แต่มันจะอยู่ในใจเขาไปอีกนาน คุณอาจไม่รู้หรอกว่า ใครกำลังเฝ้าดูคุณอยู่เงียบๆ แล้วรู้สึกขอบคุณที่มีคุณในชีวิต แม้คุณจะไม่ได้ทำอะไรพิเศษเลยด้วยซ้ำ แค่คุณมองเขาอย่างเข้าใจ
แค่นั้นก็อาจเปลี่ยนวันที่มืดมนของเขาให้มีแสงขึ้นมาได้แล้ว ในโลกที่เราต่างพยายามเป็นคนที่เก่งขึ้น สำเร็จมากขึ้น และดูน่าสนใจขึ้น เสน่ห์กลับไม่จำเป็นต้องเดินไปในทิศทางนั้นเลย เสน่ห์คือการหยุดมองตัวเองชั่วครา แล้วหันไปเห็นคนอื่นในมุมที่เขาอาจลืมไปว่าตัวเองมีค่าแค่ไหน คนที่มีเสน่ห์จึงไม่ใช่คนที่โดดเด่นเสมอไป แต่คือคนที่ทำให้คนอื่นรู้สึกโดดเด่นเวลาที่อยู่ข้างเขา คุณอาจเคยมีใครบางคนที่เพียงแค่เขานั่งเงียบๆอยู่ข้างคุณในวันที่ทุกอย่างพังลง เขาไม่ได้บอกให้คุณสู้ ไม่ได้ให้คำแนะนำ ไม่ได้พูดปลอบใจแม้แต่คำเดียว แต่คุณกลับรู้สึกว่าคุณไม่โดดเดี่ยว นั่นแหละคือเสน่ห์ที่ไม่มีใครลอกเลียนได้ คนที่มีเสน่ห์เข้าใจว่าการอยู่เคียงข้างในความเงียบ มีพลังมากกว่าการพูดปลอบใจด้วยคำสวยงามหลายเท่า เสน่ห์ไม่ใช่การเอาชนะใจคนด้วยเหตุผล แต่มันคือการทำให้เขาไม่ต้องตั้งกรอบเวลาที่อยู่กับคุณ คนบางคนไม่ได้มีชีวิตที่สมบูรณ์แบบ เขาอาจเจ็บ เขาอาจล้มเหลว แต่ความจริงใจที่แผ่ออกมาจากแววตาของเขานั้น กลับปลอบใจคุณได้มากกว่าคำพูดของคนที่ประสบความสำเร็จ คนแบบนั้นมักจะไม่พูดถึงตัวเองบ่อยนัก เพราะเขาใช้หัวใจฟังเรื่องราวของคนอื่นเป็นส่วนใหญ่ คุณจะรู้ว่าคุณมีเสน่ห์มากแค่ไหน ไม่ใช่จำนวนคำชมที่คุณได้รับ แต่จากจำนวนรอยยิ้มที่คุณทำให้คนอื่นมีขึ้นมา โดยที่เขาเองก็ไม่รู้ตัว เสน่ห์ที่แท้จริงคือการสร้างบรรยากาศให้คนรู้สึกว่า เขาเป็นที่ยอมรับแม้ในวันที่เขาไม่ภูมิใจในตัวเองเลย เมื่อคุณทำให้ใครบางคนรู้สึกดีขึ้นเกี่ยวกับตัวเขาเอง นั่นไม่ใช่แค่ความอ่อนโยน แต่มันคือพลังอย่างหนึ่งที่เปลี่ยนความคิด ความรู้สึก และบางครั้งก็เปลี่ยนทิศทางของชีวิตคนได้เลย โดยที่คุณอาจไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ และทั้งหมดนั้นมันไม่ได้เริ่มจากสิ่งยิ่งใหญ่ แต่มันเริ่มจากใจที่เห็นคนอื่นด้วยความเมตตา จากสายตาที่มองเขาโดยไม่ตัดสิน และจากความกล้าที่จะอยู่ข้างคนที่ไม่มีใคร
เสน่ห์อาจดูเหมือนสิ่งที่จับต้องไม่ได้ แต่ความจริงมันปรากฏผ่านรายละเอียดเล็กๆ ที่คนส่วนใหญ่มองข้าม
คนที่มีเสน่ห์จะจำชื่อคุณได้ แม้เจอกันแค่ครั้งเดียว เขาจะฟังคุณโดยไม่เล่นมือถือ เขาจะถามไถ่สิ่งที่คุณเล่าไว้เมื่อครั้งก่อน แม้คุณจะลืมมันไปแล้วด้วยซ้ำ ความใส่ใจที่ไม่โอ้อวดเหล่านี้ คือสิ่งที่ฝังลึกในใจคน โดยไม่ต้องใช้เสียงใดเลย คุณอาจเคยมีประสบการณ์กับใครบางคนที่พูดเพียงไม่กี่ประโยค แต่กลับทำให้คุณคิดถึงเขาไปตลอดทั้งวัน หรือใครบางคนที่เพียงแค่มองตา แล้วคุณก็รู้สึกว่าคุณไม่จำเป็นต้องแข็งแรงอีกต่อไป เพราะคุณต้องแบกทุกอย่างคนเดียวอีกแล้ว คนแบบนี้ไม่ได้มีอยู่มาก แต่เขาจะกลายเป็นภาพจำที่อบอุ่นเสมอ เมื่อชีวิตพาคุณผ่านช่วงเวลาหนักหนา สิ่งที่ทำให้คนคนหนึ่งมีเสน่ห์ไม่ใช่การพยายามเป็นที่รักของทุกคน แต่คือการยอมรับว่าทุกคนมีความแตกต่าง และไม่พยายามบังคับให้ใครต้องเป็นแบบใด เพื่อให้เหมาะสมกับความคาดหวังของเขา เสน่ห์อยู่ที่ความสามารถในการยอมรับในความไม่สมบูรณ์แบบของคนอื่น โดยไม่ตัดสิน และในขณะเดียวกัน เสน่ห์ก็ไม่ใช่การยอมตามทุกอย่าง แต่คือความมั่นคงในตัวเองที่สงบ ไม่ก้าวร้าว ไม่ตะโกนประกาศ แต่หนักแน่นจนคนรอบข้างรู้สึกปลอดภัย คนที่มีเสน่ห์จะไม่ทำให้คนรู้สึกว่าต้องพิสูจน์อะไร เขาไม่วัดคุณจากผลลัพธ์ แต่จากความตั้งใจ เขาไม่ถามว่าคุณเก่งแค่ไหน แต่ถามว่าคุณยังไหวอยู่ไหม เขาคือคนที่อยู่ใกล้ แล้วคุณต้องสวมหน้ากาก ไม่ต้องพูดให้ดูดี ไม่ต้องซ่อนแผลหรือซ่อนน้ำตา เพราะเขาไม่ใช่คนที่ตัดสินคุณจากช่วงเวลาที่แย่ที่สุด แต่เขาคือคนที่อยู่กับคุณ แม้ในวันที่คุณไม่เหลืออะไรเลย นอกจากตัวตนที่อ่อนล้า และความรู้สึกแบบนั้นไม่มีคำพูดไหนอธิบายได้ครบถ้วน เพราะมันไม่ใช่เพียงแค่ความเข้าใจ แต่มันคือการถูกยอมรับอย่างลึกซึ้ง และเมื่อคุณได้สัมผัสมันสักครั้ง มันจะเปลี่ยนวิธีที่คุณมองตัวเองและมองโลกไปตลอดกาล บางคนพยายามสร้างเสน่ห์ผ่านสิ่งที่เขาคิดว่าคนอื่นจะประทับใจ ทั้งรูปลักษณ์ที่เป๊ะ คำพูดที่ซ้อมมาแล้ว หรือบุคลิกที่ถูกขัดเกลาให้ดูน่าชื่นชม แต่เมื่อเวลาผ่านไป ทุกอย่างนั้นจะจางลง เหลือเพียงความรู้สึกลึกๆว่า คุณเคยรู้สึกปลอดภัย และเป็นตัวของตัวเองเมื่ออยู่ใกล้เขาหรือไม่ เสน่ห์แท้จริงจึงไม่ใช่เรื่องของความน่าดึงดูดภายนอก แต่คือพลังภายในที่สื่อสารออกไป ผ่านความสงบ ผ่านสายตา ผ่านท่าทีที่ไม่รีบเร่ง ผ่านความอ่อนโยนที่ไม่ต้องมีคำบรรยาย และผ่านความเมตตาที่ไม่ตั้งเงื่อนไข คนแบบนั้นจะไม่เร่งให้คุณหายเศร้า แต่เขาจะนั่งอยู่ข้างคุณจนความเศร้านั้นอ่อนแรงไปเอง คุณจะรู้สึกถึงเสน่ห์ของใครบางคนจริงๆ ก็ต่อเมื่อคุณลืมที่จะเปรียบเทียบตัวเองกับใคร และเริ่มรู้สึกว่าการเป็นตัวเองแบบที่คุณเป็นก็มีค่ามากพอแล้ว เพราะเขาไม่เคยมองคุณผ่านแว่นแห่งความคาดหวัง แต่กลับมองคุณผ่านแว่นแห่งความเข้าใจและยอมรับ เสน่ห์จึงไม่ใช่การแสดง แต่คือการเปิดพื้นที่ให้ความจริงใจได้หายใจ โดยไม่ต้องเกรงกลัวว่าจะถูกตัดสินหรือถูกเข้าใจผิด คนที่มีเสน่ห์จะไม่ได้ทำให้คุณว้าวใน ห้า นาทีแรก แต่จะทำให้คุณคิดถึงเขาในทุกบทสนทนาที่คุณมีกับใครต่อจากนั้น เพราะเขาคือมาตรฐานใหม่ของคำว่าการฟัง คำว่าการอยู่ และการเห็นคุณค่าของอีกคนอย่างแท้จริง ในโลกที่เต็มไปด้วยเสียงรบกวน คนที่มีเสน่ห์ที่สุด คือคนที่สามารถทำให้คุณได้ยินเสียงของหัวใจตัวเองชัดขึ้น เพียงเพราะเขาอยู่ตรงนั้น ไม่ต้องแนะนำ ไม่ต้องอธิบาย ไม่ต้องชี้ทาง แต่เพียงแค่เขาอยู่ คุณก็เริ่มมองเห็นทางของตัวเองได้ชัดขึ้นอย่างเงียบๆ และเมื่อคุณเริ่มเป็นแบบนั้นให้ใครสักคน ไม่ต้องสงสัยเลยว่าเสน่ห์ได้เกิดขึ้นในตัวคุณแล้ว โดยไม่ต้องอาศัยการฝึกฝนใด ๆ เลย นอกจากความจริงใจและหัวใจที่เปิดกว้าง
เสน่ห์ไม่ใช่ของที่คุณใส่เพิ่มเข้าไปในตัวคุณ แต่คือสิ่งที่คุณค่อยๆ ถอดออกจากตัวตนที่ถูกปั้นแต่งไว้ คนที่มีเสน่ห์จริงจึงมักไม่พยายามสร้างความประทับใจ เพราะเขาเข้าใจว่าการสร้างความสบายใจมีพลังมากกว่า คนที่มีเสน่ห์ไม่เดินเข้าไปในห้องแล้วทำให้คนอื่นสนใจเขา แต่เขาเดินเข้าไปแล้วทำให้คนในห้องรู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่า บางคนเข้ามาในชีวิตเราเพียงไม่นาน แต่เขากลับเปลี่ยนความรู้สึกที่เรามีต่อตัวเองไปอย่างถาวร เขาไม่พูดให้เราภูมิใจ แต่ทำให้เรากลับมารักตัวเอง เขาไม่บอกว่าเราคู่ควร แต่ทำให้เรารู้สึกว่าเราต้องไม่ต้องขอโทษที่เป็นเราอีกต่อไป เสน่ห์ของเขาอยู่ตรงนั้น ตรงที่เขาทำให้เรายิ้มได้กับเงาของตัวเอง ในบางบทสนทนา เสน่ห์ไม่ได้อยู่ที่คำพูด แต่มันอยู่ในความเงียบที่ไม่อึดอัด ในการพยักหน้าเบาๆ ในแววตาที่บอกว่า ฉันยังอยู่ตรงนี้ แม้คุณจะพูดอะไรที่ไม่มีใครเข้าใจ เสน่ห์อยู่ในความอดทนที่ไม่เร่งเร้า และในความอ่อนโยนที่ไม่ตีกรอบ
คนที่มีเสน่ห์มักจะไม่ทำให้คุณรู้สึกว่าเขากำลังส่องแสง แต่เขาทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเองก็กำลังส่องแสงได้เหมือนกัน แสงนั้นไม่เคยแย่งความสว่างของใคร แต่มันคือแสงที่กระตุ้นให้คนอื่น กล้าส่องแสงของตัวเองออกมา โดยไม่ต้องกลัวว่าจะถูกกลบ เมื่อคุณอยู่กับใครสักคน แล้วคุณกล้าจะเล่าเรื่องที่คุณไม่เคยเล่าให้ใครฟัง กล้าจะเงียบโดยไม่ต้องรู้สึกผิด และกล้าเป็นตัวเองในวันที่คุณไม่เก่งเลย นั่นคือคุณได้อยู่กับคนที่มีเสน่ห์อย่างลึกซึ้งแล้ว เสน่ห์จึงไม่ใช่ความสามารถในการควบคุมภาพลักษณ์ของตัวเอง แต่คือความสามารถในการทำให้ใครบางคนยอมลดเกราะ ยอมแสดงด้านที่เปราะบาง และยังรู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่าเหมือนเดิม เสน่ห์ไม่เปลี่ยนสิ่งที่คนอื่นเป็น แต่มันเปลี่ยนสิ่งที่เขารู้สึกเกี่ยวกับตัวเอง และเมื่อคุณเข้าใจแก่นแท้แบบนี้ คุณจะไม่รีบร้อนสร้างภาพลักษณ์ให้คนหลงรักอีกต่อไป แต่คุณจะค่อยๆฝึกมองคนด้วยหัวใจ ให้เกียรติทุกความรู้สึก ฟังโดยไม่มีคำตัดสิน และอยู่โดยไม่ทำให้ใครต้องเกรงใจ เสน่ห์ที่ลึกซึ้งไม่ใช่สิ่งที่คุณใช้เพื่อให้คนอื่นประทับใจ แต่คือสิ่งที่คุณใช้เพื่อเยียวยาหัวใจของคนที่อ่อนล้า โดยไม่พูดว่าเขาอ่อนแอ เสน่ห์ที่แท้ไม่ทำให้คนรู้สึกด้อยกว่า แต่ทำให้เขากลับไปเชื่อในคุณค่าของตัวเองอีกครั้ง ทั้งที่โลกภายนอกทำให้เขาหวั่นไหวมานับครั้งไม่ถ้วน คนที่มีเสน่ห์อย่างแท้จริง จะไม่ตั้งคำถามว่า คุณมีอะไรให้ฉัน แต่จะถามว่าวันนี้คุณเป็นอย่างไร เขาไม่มองคนอื่นเป็นเครื่องมือ ไม่มองความสัมพันธ์เป็นผลประโยชน์ แต่เขามองทุกคนเป็นมนุษย์ และนั่นคือจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ที่แท้จริง บางครั้งสิ่งที่เราต้องการที่สุดไม่ใช่คำแนะนำ ไม่ใช่กำลังใจ และไม่ใช่คำพูดปลอบโยนด้วยถ้อยคำสวยงาม สิ่งที่เราต้องการจริงๆ คือใครบางคนที่อยู่ตรงนั้น โดยไม่เร่งให้เราหายเศร้า ไม่ผลักให้เราคิดบวกเร็วเกินไป แค่เขาอยู่ แค่เขาไม่หายไปไหน นั่นก็เพียงพอแล้วที่ทำให้เรารอดจากวันแย่ที่สุดได้ คนแบบนี้แหละคือคนที่มีเสน่ห์ที่สุด ไม่ใช่เพราะเขาแก้ปัญหาได้เก่ง แต่เพราะเขาไม่หนีหายตอนที่ปัญหาเกิด เขาไม่เดินออกจากชีวิตเราในวันที่เราไม่มีอะไรให้เขาเลยนอกจากน้ำตา เสน่ห์ของเขาคือความมั่นคงที่ไม่เอะอะ ไม่วางท่าดีใจเวลาเราหัวเราะ และไม่แสดงท่าทีเบื่อหน่ายเวลาเราเงียบ เสน่ห์ของคนที่แท้จริงจึงอยู่ในความสม่ำเสมอ อยู่ในความอ่อนโยนที่ไม่ต้องบอก อยู่ในความเข้าใจที่ไม่ต้องใช้เหตุผล ซื่อสัตย์ต่อความรู้สึก และพร้อมจะฟังแม้ไม่มีอะไรให้ตอบกลับ คุณอาจไม่รู้ว่าในวันที่คุณทำเพียงแค่ยิ้มให้ใครสักคน ถามเขาว่าเป็นอย่างไร หรือแค่ฟังเขาด้วยความใส่ใจ
คุณกำลังเป็นคนมีเสน่ห์โดยที่ตัวเองไม่รู้ตัว และความรู้สึกดีเล็กๆ ที่คุณมอบไปนั้น อาจเป็นสิ่งเดียวที่พยุงเขาไว้ในวันที่เขาอยากยอมแพ้ คนแบบนี้แหละคือคนที่มีเสน่ห์ที่สุด ไม่ใช่เพราะเขาแก้ปัญหาได้เก่ง แต่เพราะเขาไม่หนีหายตอนที่ปัญหาเกิด เขาไม่เดินออกจากชีวิตเราในวันที่เราไม่มีอะไรให้เขาเลยนอกจากน้ำตา เสน่ห์ของเขาคือความมั่นคงที่ไม่เอะอะ ไม่วางท่าดีใจเวลาเราหัวเราะ และไม่แสดงท่าทีเบื่อหน่ายเวลาเราเงียบ เสน่ห์ของคนที่แท้จริงจึงอยู่ในความสม่ำเสมอ อยู่ในความอ่อนโยนที่ไม่ต้องบอก อยู่ในความเข้าใจที่ไม่ต้องใช้เหตุผล ซื่อสัตย์ต่อความรู้สึก และพร้อมจะฟังแม้ไม่มีอะไรให้ตอบกลับ คุณอาจไม่รู้ว่าในวันที่คุณทำเพียงแค่ยิ้มให้ใครสักคน ถามเขาว่าเป็นอย่างไร หรือแค่ฟังเขาด้วยความใส่ใจ คุณกำลังเป็นคนมีเสน่ห์โดยที่ตัวเองไม่รู้ตัว และความรู้สึกดีเล็กๆ ที่คุณมอบไปนั้น อาจเป็นสิ่งเดียวที่พยุงเขาไว้ในวันที่เขาอยากยอมแพ้ และเมื่อคุณเลือกจะเป็นคนแบบนี้อย่างตั้งใจ ไม่ใช่เพราะต้องการเป็นที่รัก แต่เพราะคุณรู้ว่าทุกคนต้องการพื้นที่ปลอดภัยในชีวิตสักแห่ง คุณจะไม่ใช่แค่คนที่มีเสน่ห์ แต่จะเป็นคนที่ใครหลายคนอยากรักษาไว้ในใจตลอดไป